กอล์ฟมี สิบแปด หลุม บางหลุมเราก็พลาด ข้อสำคัญลืมหลุมนั้นทันที
ต้องตัดทิ้งไปเลยครับ หลุมที่ผ่านมาเนี่ยทิ้งไปเลย ต้องมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว
มันไม่ใช่ the end of the world มันไม่ใช่เป็นที่สิ้นสุดของชีวิต
ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออก เรามีความหวังเสมอ
แรงปั๊มแรงขี่ของหัวใจ เราต้องควบคุมให้ได้ฮะ
ใจเนี่ยนิ่ง ให้นิ่งที่สุดฮะ ซ้ายไม่ได้ขวาไม่ได้
ใจต้องเด็ดขาด เหมือนมีพลังจิตอะ ต้องลูกนี้ลงต้องลง
ในเกมกอล์ฟถ้าใจชนะก็ชนะแล้ว ในเกมชีวิตก็เหมือนกัน